สวัสดีครับก็วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับผมชื่อบวงนะครับผมวันนี้เนี่ยก็จะไปเล่น DotA สอง อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ อันนี้เป็น episode หนึ่งของซีรีส์คนเล่นหมูคนดูเซียนนะครับ วันนี้เนี่ยก็มี special request มา เห็นมีคนบอกว่าเป็นเป็นเพื่อนผมเองอะบอกว่า
Ten seconds remaining.
ให้เล่น enchantress ให้ดูหน่อยอ่ะโอเควันนี้จะมาเล่น enchantress กันนะครับ
Five seconds remaining.
อันนี้ถือเป็นตอนพิเศษแล้วกันนะเป็นเป็น request จากคนดู โอเคเริ่มกันเลยดีกว่า
What an enchanting day for battle!
Prepare for battle.
โอ้ของครบเลยเนี่ย เสือโคตรเท่เลย
Foraging!
เที่ยวสำหรับ enchantress นะครับ ผมว่าทางที่ดีที่สุดที่จะเล่น enchantress นะ เล่นป่าดีกว่าเล่นใช้อัพอัพ
Yes.
skill สองก่อนอะแล้วก็เข้าป่าฟาร์ม นะครับ
Yes!
การเข้าไปฟาร์มในป่าเนี่ย
Yeah!
ก็มีประโยชน์กับทีมมากเลยนะคือเราเข้าไปฟาร์มในป่าเนี่ยเรา ทำให้ทำให้คนที่อยู่เลนบนเนี่ยโซโล่ใช่ไหมฮะก็คือเล่นเล่นคนเดียวในเลนซึ่งมันจะได้เปรียบตรงที่
How spring.
เขาเนี่ยอ่าจะได้เลเวลเยอะกว่าคนอื่นนะครับเยอะเยอะกว่าคนที่
Thirty seconds to battle.
อ่าอยู่เลนสองคนอ่ะแต่ว่าอาจจะโดน
Gambling on.
อาจจะเสียเปรียบในเรื่องของเงินนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเล่นฮีโร่ที่ไม่ได้ต้องการ item มากแต่ว่าต้องการเลเวลเนี่ย ก็ทำให้
It's a hop, skip, and a jump.
เลนนั้นเนี่ยยิ่งได้เปรียบเข้าไปใหญ่นะครับแล้วก็ถ้าเราอยู่ในป่าเนี่ยศัตรูก็ไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะไป gank เขาตอนไหนถูกไหมฮะคือถ้าเราอยู่ในเลนแล้วเราหายไปเนี่ยเลนกลางหรือว่าเลนอื่นเนี่ยก็จะเริ่มรู้ตัวแล้วว่าจะมีการไป gank แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราอยู่ในป่าเนี่ยสมมุติว่าแบบเราจะไปตุ๋ยใครตอนไหนเนี่ยเ
Sproink.
The battle begins.
ขาก็คือมันมันเดายากครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือ skill สอง เราเนี่ย
Ready or not, here I come.
สามารถ ใช้ อ่าควบคุม creep ได้ใช่ไหมฮะ
With skipping grace.
ก็ถ้าสมมติผมควบคุมเซนทอร์มาเนี่ยเซนทอร์เนี่ยมี stun ผมก็สามารถเอาเซนทอร์เนี่ยไป stun ได้นะครับตั้งแต่เลเวลต้นๆซึ่ง stun ของเซนทอร์เนี่ย ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ แล้วเซนทอร์เนี่ยยังมีออร่าบวก movement speed ด้วยนะครับ ซึ่งมันช่วยได้มากเลยนะออร่าบวก
Here I come.
movement speed เนี่ย คือบางทีอ่ะแบบระยะระยะเพื่อเราที่จะวิ่งไป stun ได้เหลือแค่นิดเดียวถ้ามีเซนทอร์มามันก็ช่วยได้เยอะ
Yeah.
อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มฟาร์มกันเลยดีกว่า นี่มาถึงได้เซนทอร์เลยโชคดี
How enchanting.
นะครับ เนี่ยแล้วเรื่องนี้มี ลีน่ากับสลาด้าก็ gank ไม่น่ายากมากนะครับ
Let's race.
คือสลาด้าเนี่ยระยะ stun มันน้อยอยู่แล้วส่วนลีน่าเนี่ย ถ้า stun ก็ ยากพอสมควรนะครับ
Sproink. Okay.
เดี๋ยวเราจะลองไป gank กันเลยดีกว่า
Uh-huh.
อ่า
Prancing on. Enchanting. Mm-hmm.
นี่เห็นไหมฮะ คือเราเราไป gank แบบเซอร์ไพรส์อย่างเงี้ย
Hoofing it.
คือเขาไม่ทันตั้ง
I left my hoof prints in your backside.
ตัว เขาเขาแบบยังไงอ่ะ เขาเรียกว่า
Nimbly I go.
surprise motherfucker เคยได้ยินว่าเหมือนแบบเขาไม่ทันตั้งตัวอย่างนี้เราได้เปรียบอยู่แล้วนะ
Sprink!
นี่ได้ regen ด้วย
My dapples darken.
แล้วก็ จะอัพ skill หนึ่งหรือ
Eternal spring.
skill สามก็ได้นะครับแล้วแต่คนชอบ
Skip ahead.
แต่ว่าครั้งนี้ผมอัพ skill หนึ่งก่อนดีกว่า แป๊บนึงนะครับ แม่ผมโทรมา
I spring.
ฮัลโหล
Charmed, I'm sure.
อืม แต่แต่มันไม่ได้เขียนว่าเป็นของไอ้นี่หรือเปล่า มันเขียนแค่ว่าเป็นของฟิลิปเฉยๆนะ
I'll trample you.
บ่งแฝงไม่เป็น บ่วงเล่น เกมอยู่
It's a hop, skip, and a jump.
บ่วงเล่นเกมอยู่ บ่วงเล่นเกมอยู่ เดี๋ยวรอเล่นเสร็จแล้วเดี๋ยวบ่วงโทรไป เดี๋ยวบ่วงเล่นเสร็จแล้วเดี๋ยวบ่วงโทรไป
High-tailing it.
เดี๋ยวบ่วงเล่นเสร็จแล้วเดี๋ยวบ่วงโทรไป ไม่เกินไม่เกินไม่เกินสี่สิบนาที
Buckle down.
โอเค
Sprink!
โอเคครับ มาต่อกันเลยดีกว่า สำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเค มีมีออร่าดูดเลือด แล้วก็มี skill นี้ด้วย พูด เห็นไหม
Come on!
แรกๆลดเยอะมากเลยนะ skill ผุดเนี่ย
Where are you going?
อุ้ย
Hoofing it!
โหตะกี้ได้อีกนิดเดียวมาแล้ว ถ้าสมมติ skill ผุดมาตะกี้เนี่ย ผุดไปอีกทีนึงไม่เล่นอาจจะเละได้
Foraging!
ตีมัน ตีมัน นี่ครับ อัพ skill หนึ่งกับ skill สามไว้อย่างละหนึ่ง ก็ได้ skill สามเนี่ย
Nature attend us!
แค่เลเวลหนึ่งก็ถือว่าโอเคแล้ว
Attack!
อ่า เราก็ฮิวมันไป สงสัยสเกลคิงจะเป็นคนไทยนะครับ
Here I come!
ดูจากดูจากคำนี้นะครับ เป็นตัวบ่งบอกว่าเป็นคนไทยนั่นเอง
This is fun!
อ่า slow ให้แม่งด้วย
I'm getting better at this!
นี่ครับ skill สามอัพไว้ แค่หนึ่งก็พอแล้ว
Let's ring the funeral bell.
แล้วก็ อัพ skill หนึ่งไปนะครับ skill หนึ่งเนี่ยทำให้
Let's race!
มีผลตอนต้นเกมเยอะมาก เพราะตอนต้นเกมเนี่ย ฝั่งตรงข้ามยังตีไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ แล้วยิ่งมี skill หนึ่งเนี่ย คือแบบแม่งแม่งแทบไม่ได้ตีเราอะ คือเราเป็นฝ่ายตีอย่างเดียวอะ
Skip ahead!
อ่ะเดี๋ยวเรา cooldown skill นี้มาก่อน
Yes.
อันนี้ก็ถือว่าใช้แทนเซนทอร์ได้เหมือนกันนะ มันอาจจะไม่ได้ stun แต่ว่ามัน slow นะครับ โอเคเหมือนกัน damage ร้อยห้าสิบต้นเกมถือว่าเยอะมากเลยร้อยห้าสิบเท่ากับว่าเป็น skill stun level สองเนี่ยถ้าเทียบถ้าเทียบ damage แล้วอะ
Sproink.
สงสัยมันจะเป็นคนไทยหมดเลยมั้งตรงเนี้ย เนี่ยเราก็ฟาร์มป่าเรื่อยๆแล้วก็รอเขาดันมานะครับ พอเขา ดันมาเนี่ยเราจะไป
On the royal track.
ตุ๋ยก็สบายๆแล้ว แต่รู้สึกตรงนี้จะเลือดหมดแล้ว
Mm-hmm. Sproink.
เนี่ยเราได้เปรียบเพราะว่ามันตีช้าเห็นไหมฮะ เลือดเราก็ลดนิดเดียว ก็หลังจากได้เออแล้วครับ ต่อไปเนี่ยก็รีบออกคาถาฟ้าให้เร็วเลย
There they are.
คาถาฟ้าตัวนี้เนี่ยถือว่าดีมากเลยนะ เพราะว่าเพิ่มระยะการโจมตีพอเพิ่มระยะการโจมตีเนี่ย
Horns out!
ไม่ใช่แค่ว่ามันทำให้ skill damage เราแรงขึ้นอย่างเดียวนะ มันยังทำให้แบบยังไงอะ
Charmed, I'm sure.
เราสามารถวาง position ตัวเองในตำแหน่งที่ยากต่อการโดนฆ่าได้มากขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก
I'm a natural.
คือมันอาจจะเพิ่มระยะขึ้นมาแค่นิดเดียวแต่ว่าการไอ้นิดเดียวนั่นน่ะทำให้อีกฝั่งอ่ะเข้าถึงตัวเรายากขึ้นมากเลยนะครับ
Yeah. Enchanting.
นี่ครับ
Awesome. Gambling on.
อ้าว dominating แล้ว
Aw, I was fond of them. Nimbly I go.
เจอคาถาฟ้านะครับ ก็ถ้าจะซื้อเนี่ย ก็ซื้ออันนี้ก่อนเลย Point Booster พันสอง
Yes.
นะครับ
Okay.
ได้ทั้งเลือดได้ทั้งมานาเยอะด้วย
With skipping grace.
ตัวนี้ก็โอเคนะครับ ทอร์นาโด มันไม่ มันไม่ได้มีบอกรายละเอียดว่า damage เท่าไหร่นะครับ
Hey, hooray!
แต่ว่า damage ค่อนข้างดีเลยทีเดียว แล้วก็ มี slow ด้วยนะ
Your middle tower is under attack.
ครับ
Prancing on. Yeah.
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันจะทำประโยชน์ได้ดีแค่ไหน
Yeah. Ally. Okay.
I'll trample you.
ปึ๊บ อ่า
How enchanting.
ได้ skill stun มาอีก <laughs>
This is fun. After 'em.
อ่าฆ่าสลาด้านะครับ
Skip ahead.
Your top tower is under attack.
น่าจะไปซื้อของอยู่อะ นี่จริงๆด้วย
Yeah.
Your bottom tower is under attack.
On the wild trail.
นี่ มีก็คิวแล้ว
Mm-hmm. Don't think I wasn't fond of you. Enchanting.
สตาร์มัน
Come on.
เกมนี้
With skipping grace.
ท่าทางจะ ได้เปรียบมากเลยเนี่ย ไม่ใช่ได้เปรียบมากได้เปรียบสุดๆ สิบสามสามแล้ว
Attack!
แต่ว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะเล่นยากหน่อยนะครับ เพราะต้องคอยบังคับคีปเวลาจะไปตุ๋ยเนี่ย
Horns out!
ก็ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ผมแนะนำก็คือ ให้เราตั้ง hot hotkey ของฮีโร่เรากับ hotkey ของ creep เราเนี่ยไว้คนละตัว อย่างของผมเนี่ยผมตั้งฮีโร่ไว้เป็นเบอร์หนึ่งนะครับ แล้วก็ตั้งเซนทอร์ไว้เป็นเบอร์สาม ส่วนเบอร์สองเนี่ยก็คือเป็นนกนั่นเองนะครับ แล้วเวลาไปตุ๋ยเนี่ยก็คือเราเราแยกเราแยกกันนะครับ บังคับแยกกัน
Is missing.
ผมบังคับ ให้ฮีโร่เดินหลังแล้วตัวนี้เดินนำหน้านะครับ
Yes.
เนี่ยเราก็คอยบังคับได้นะครับ
Oink.
ชิบหายแล้ว พลาดนะครับ
Gambling on.
ตะกี้เนี่ยพลาดมันโดนได้แม่แล้วผมดันไปตีมันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมตั้งใจจะ stun มัน แต่คือถ้าตะกี้ถ้าผมว่าเบนเอลิเมนต์
Buckle down.
หัวเร็วหน่อยนะครับ เขาตีผมอีกทีนึงเนี่ยก็กลายเป็นว่าเขา stun แทน เอ้ยเขาเขาโดน Nightmare แทนผมใช่ไหมฮะแล้วผมปาหอกฆ่าได้ เพราะว่า damage เขาอะไม่มีแล้ว แต่ว่า damage ผมอะยังมีอยู่นะครับ จริงๆตะกี้ยังฆ่าได้นะครับ
There they are.
แต่ก็ไม่เป็นไร
Your top tower is under attack.
ถือว่าแค่นี้อีกฝั่งก็หงิกแล้ว เนี่ยเดี๋ยวรอดีน่า
I spring.
ดันมาผมก็ไปตุ๋ยได้อีก แต่ถ้าทางลีน่าจะเข็ดแล้วแหละ อืม ได้เซนทอร์อีกแล้ว
You're mine.
เซนทอร์เกิดบ่อยแล้วกันครับ คือบางทีบางทีมันก็ขึ้นอยู่กับโชคด้วยนะ บางทีแบบเล่นไม่เจอเซนทอร์เลยก็มีนะครับ เจอแต่อ่าหมีหมีแดงกับหมาตัวใหญ่อะ ก็ค่อนข้างลำบากเหมือนกันถ้าสมมติ
Hoofing it.
โชคไม่ดี
Let's race.
นี่ไปไปแก๊งทาสมันเห็นแล้วไม่เป็นไร
Foraging.
นี่ปลามันข้างบนนี่แหละ
Sproink.
นี่ <laughs> ปลาแป๊บเดียวมันจะตายเอา
Sproink.
อ้าว
I'm learning the old ways.
ปลาแม่งปลาแม่ง เดี๋ยวมันต้องวิ่งมาทางนี้ เดี๋ยวมันต้องวิ่งมาทางนี้สตันปึ๊บปลา
Nimbly I go.
ปึ๊บอ่า
I guess you're more then.
เออมันไม่มีสตันแล้ว
It's a hop, skip, and a jump.
นี่ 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 มานา หมด
Your middle tower is under attack.
ไม่เป็นไรฮะ นกบินไปแล้ว อ้าว ไม่ใช่นกของฝั่งเราดีกว่า มานาหมดแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็ต้องทำใจอย่างเดียวนะครับ
After 'em.
คือบางทีเนี่ย ดึง ดันไปมันก็ไม่ได้
Your middle tower is under attack.
อะไรนะครับ ยังไงก็ฆ่าไม่ได้นะครับ เอาเวลามาฟาร์ม creep เนี่ยตะกี้ยังได้ creep เพิ่มอีกตัวหนึ่ง
Okay.
เดี๋ยวเราค่อย
I spring.
Your middle tower is under attack.
ๆรอ mana ให้มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ มีของนี่ อ่า
Foraging.
ถ้ารอไม่ไหวก็นี่แหละ ซื้อขวดยา mana นะครับ แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ หลาย คนอาจจะงงนะครับว่าผมทำอย่างนี้ทำไม
It's a hop, skip, and a jump.
Dire's structures are fortified.
วิ่งไปตี ไปอย่างนี้นะครับ คือบางคนเนี่ยยังไม่รู้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย อันนี้เนี่ยเป็น trick ที่ผมว่าคนส่วนใหญ่ไม่รู้เลย
Horns out!
การทำอย่างนี้ทำให้ตัวตัวละครของเราตีเร็วขึ้นนะครับ
On the wild track.
จริงๆแล้วไม่ ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่า patch นี้เขาปรับหรือยังนะครับ แต่ว่ามันช่วยให้ตัวละครของเราตีเร็วขึ้นจริงๆนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้
Illusion. Sproink.
คือเหมือนว่าอ่าระบบของ DotA ครับ มันจะมีมันจะมีเขาเรียกว่า
Enchanting.
Attack Animation นะครับ ซึ่ง Attack Animation เนี่ย ถ้าเรากดโจมตีเฉยๆนะครับ
Yes.
ไม่ได้กดตีไปเดินไปเนี่ย มันจะเยอะกว่า
Uh-huh.
เวลาเราตีแล้วเราเดินไปนะครับ สมมุติว่า Attack Animation มันอ่าหนึ่งวินะครับ อันนี้คือสมมุตินะครับ
Nimbly I go.
ภายในเวลาหนึ่งวินั้นน่ะ มันจะมีเวลาประมาณจุดสองห้าวินะครับ ที่ถ้าสมมุติคุณตีแล้วคุณกดวิ่งเนี่ย
Prance along.
จุดสองห้าวินั้นหายไป คือผมอาจจะอธิบายให้เข้าใจยากหน่อย แต่ว่าผมไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงให้เข้าใจได้ง่ายกว่านี้แล้วอะก็คือเอาง่ายๆว่าถ้าคุณใช้step hit and run หรือว่าวิ่งไปตีไปอย่างเงี้ย จะทำให้ damage output ของคุณน่ะ เยอะกว่าเดิมขึ้นมานิดนึง แต่แค่นิดนึงมันก็ดีแล้วนะครับ
The enemy's top tower has fallen.
จริงๆ อุ้ย
Huffing it.
เจอโจทย์นะฮะ
Radiant structures are fortified.
Sproink. Skip ahead.
อ้าวมันดันเลือกมาตีผมนะครับ
Better all the time. Sorry. Just getting free.
อ่าเรามีฮิวแล้วแล้วก็ใช้ฮิวไปใกล้ได้คาถาฟ้าแล้ว
Healing power. High-tailing it.
Wait up. Gambling on.
ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า monster kill แล้ว ได้คาถาฟ้าแล้ว เฮ้
Mm-hmm. Come on.
The enemy's bottom tower has fallen.
Let's race. Yes.
ได้คาถาฟ้าแล้วก็อะไรๆก็ดีขึ้นนะครับ เลือดก็เยอะขึ้น มานะก็เยอะขึ้น ตีเร็วขึ้นนิดนึงนะครับ เลือดแล้วก็อย่างที่บอกนะครับ ultimate ระยะเพิ่มขึ้นเนี่ย
With skipping grace.
นิดนึงก็ถือว่าเยอะแล้ว เดี๋ยวเรามาจัดการไอ้ creep ตัวนี้เสร็จๆไปเลยดีกว่า
Dancing on.
นี่นะครับ
Scepter.
ระยะไกลขึ้นพอสมควรเลย
Sproink.
เนี่ย Scepter Bonus Range หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ
With skipping grace.
จาก อ่า ถ้าไม่มีคาถาฟ้าเนี่ย ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ เพิ่มมา หนึ่งร้อยเก้าสิบ เนี่ย เพิ่มมาประมาณ
Skip ahead.
หนึ่งในสาม เลยทีเดียว หนึ่งในสาม นี่ถือว่าเยอะนะ ประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
Yeah.
แล้วก็ไอเทมต่อไปก็อาจจะออก อ่า คาถาไซโคน ไม่ก็คาถาเสกไก่ก็ได้นะครับ
Gambling on.
จะทันหรือเปล่า อ้าว
Enchanting.
<laughs> อยู่ๆมาโผล่ตรงนี้เฉย
New tracks to follow.
<laughs>
Spoink.
ถือว่าโชคดีนะครับ
Okay. Don't run off. I'm getting better at this.
โอ้ยเพิ่งเลเวลสิบเอ็ดเองนะครับเนี่ย โหนี่ชิดแล้ว อีกฝั่งถอดใจไปแล้ว
Nimbly I go.
ออกไปแล้ว <laughs> ก็เกมนี้ก็คงก็ คงใกล้จบแล้วครับ
There they are.
ทนอีกนิดนึงนะ เอ ไซโคน เอ่อ คาถาฟ้าเนี่ย นอกจากจะเพิ่มระยะให้กับ ultimate แล้วเนี่ย ยังเพิ่มระยะให้กับการโจมตีปกติด้วยนะ เนี่ย ทำให้ผมเนี่ยไม่
It's a hop, skip, and a jump.
โดนไม่โดนป้อมตีเลย ถ้าสมมุติตรงนี้ไม่มี creep อยู่เนี่ย ผมยืนยิงป้อมสบายเลย ไม่โดนป้อมตีนะครับ
I spring.
The enemy's middle tower has fallen.
คาถาฟ้าเอ้ย คาถา ไม่ใช่นี้ อ่า อันนี้
Hoofing it. Sprink!
เนี่ยพออัพ skill หนึ่งเต็มแล้วอาจจะอัพ skill สามก่อนหรือไม่ก็ skill สองก่อนก็ได้นะครับ แต่ถ้า อ่า ถ้าสถานการณ์คุณได้เปรียบอยู่ผมแนะนำให้อัพ skill สองก่อนดีกว่า skill สองเนี่ยช่วยให้ slow ได้ดีมากนะครับ ระยะ slow ก็ไกลพอสมควร แล้วก็
Yes!
slow level level สี่อ่ะ slow ตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะนะ ห้าจุดห้า วิเนี่ย
Let's race!
Mm-hmm.
ทุบ ทุบ
Attack! Foraging!
นี่ครับ เดี๋ยวดูระยะการโจมตี เอาไม่ถึง
Yes. Here I come! Uh-huh. Sprink!
อ่าได้เวลาซ่าแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวลองยิงให้ดู นี่ครับ มันยิงป้อมได้แต่ว่าป้อมเนี่ยยิงเราไม่ถึงนะครับ ถ้ามีคณาฟ้า
Sproink?
เจอโจทย์ เจอ โจทย์
Bumbling on.
เมื่อกี้ถ้าผมวิ่งถอยหลังไปเนี่ย ตัวนั้นอาจจะตายก็ได้นะครับ เหมือนว่าเพราะว่า damage มันอยู่ที่ระยะห่างอยู่แล้วใช่ไหมครับ เนี่ยเราวิ่งถอยหลังเนี่ย
Hoofing it.
damage มันก็แรงขึ้นนะครับ แต่คือประเด็นคือการการวิ่งถอยหลังเนี่ยมันก็เหมือนว่าเราต้องชัวร์ว่าตัวนั้นอาจจะตายชัวร์นะครับ
Yeah.
เพราะถ้าไม่ตายเนี่ยเราก็เราก็ตามต่อไม่ได้นะครับ
The enemy's top tower has fallen.
Enchanting. Yeah. Where are you going? Okay. My sprites are with us.
อ่าสดไปหน่อยนะครับหงิกเลย
This one's afternoon is foraging.
แป๊บนึงนะครับ มีคนซิปมา
I spring.
เออตะกี้สดไปหน่อยนะครับ
Dire structures are fortified.
จริงๆเนี่ยไม่น่าจะวิ่งเข้าไปนะครับ อย่างน้อยน่าจะรักษาระยะห่างหน่อย คือโอกาสฆ่ามันก็มีอยู่แต่ว่าเพราะว่าตัวนั้นมันใบ้ได้ครับ ถ้าสมมุติว่าโดนใบ้เนี่ย
Buckle down.
ก็ ultimate มันใช้ไม่ได้ มันก็ damage มันก็ลดลงไปเยอะนะครับ อีกอย่างก็ไมเดนวิ่งมาด้วยนะครับ
Let's race.
จริงๆไม่น่าตายตะกี้ คือตัวนี้เนี่ย
Skip ahead.
มีดีตรงที่มี damage ที่เยอะมากนะครับ เนี่ยเห็นไหม damage มันเยอะมาก แล้วก็
Yes.
มี slow นะครับ มี heal แต่ประเด็นคือตัวมันเปราะนะครับ
Seeing stars.
คือมันอาจจะมี skill หนึ่งก็ก็จริงนะครับ
Get 'em.
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเจอเวทเนี่ยแป๊บเดียวก็ตายครับ เพราะว่าตัวเปราะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกครับ
Spoink.
การวางตำแหน่งตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญสำหรับตัวนี้มากนะครับ เราวางตำแหน่งตัวเองพลาด
This is fun.
แค่นิดเดียวเนี่ยเราก็คือตายแล้ว ต่อให้ damage เราเยอะแค่ไหนมันก็ไม่ไม่มีประโยชน์ถ้าสมมุติว่าเราตายแล้วเราไม่ได้ทำ damage ให้ทีมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็
Yes.
ถ้าจะเล่นตัวนี้เนี่ย ต้องรู้จักฝึกเรื่องของวางตำแหน่งนะครับ
I'll trample you.
มันมาแล้ว
It's a hop, skip, and a jump.
The enemy's bottom tower has fallen.
เนี่ยฮะปลาแล้ววิ่งหนีเพราะว่ายังไงดอกสุดท้ายตายชัวร์
You okay?
ได้แล้ว
Nimbly I go. Not yet. Here I come. Come on, Sprites. I'll trample you.
ได้ไซโคนแล้ว
Hightailing it.
อ่าสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับไซโคนเนี่ยถ้ากด double click นะครับจะเป็นการไล่ใส่ตัวเองนะครับคือทำให้ตัวเองเนี่ยโดนพายุหมุนขึ้นไปนั่นเองเอาไว้หลบ skill stun หรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะ
Get him!
มีประโยชน์มากเหมือนกัน
Enemy's middle barracks has fallen. The enemy's middle
This is fun!
อ่า warp portal ก็เหมือนกันนะครับ
barracks has fallen.
warp portal หรือว่า blink นะครับถ้ากด double click เนี่ย warp portal อ่ะจะเป็นการเปิดจะเป็นการ warp ตัวเองกลับไปที่บ่อน้ำนะครับ double click ไม่ต้องไม่ต้องมานั่งเล็งนะครับบางทีเนี่ยเล็งไปเล็งมานะครับไม่ถึงบ่อน้ำนะครับซึ่งบางครั้งสำคัญเหมือนกันนะอย่างโดนโดน Doom อยู่เงี้ยจะจะตายอยู่แล้วแล้วกดแล้วกด warp แล้วกด
Skip ahead.
คลิกลงไปไม่ไม่ไม่โดนบ่อน้ำอย่างเงี้ยไปถึงก็ตายนะครับเสีย warp อีกแต่ถ้ากด double click เนี่ยยังไงอยู่ในบ่อน้ำชัวร์นะครับส่วน blink เนี่ยถ้ากด double click เนี่ยไม่ว่าตัวเราจะอยู่ตรงไหนของ map นะครับมันจะ blink ไปที่มันจะเหมือนว่าเรากด blink ไปที่บ่อน้ำนะเนี่ยสมมุติผมอยู่ตรงเนี้ยผมจะ blink มาประมาณตรงเนี้ยมันเหมือนว่าอ่าระหว่างตัวผมกับบ่อน้ำเนี่ยอยู่ตรงไหนเนี่ยมันจะ blink มันจะ blink ไปเส้นตรงของตรงนั้นนะครับ
Mm-hmm.
เดี๋ยวลองเราไปซ่าดูดีกว่า
Come on!
เนี่ยระยะไกลมากนะครับแล้วก็คือถ้ามาถึงขนาดนี้เนี่ยอาจจะออกอ่าเกาะแอสซาก็ได้นะครับเพิ่มตีเร็วพอเพิ่มตีเร็วเนี่ยก็
Horns out!
หวด ultimate ได้รัวๆครับหรืออาจจะออกคาถาฟ้าก็ได้นะครับ
Yes.
ฮึบอีกทีนึงฮึบไม่ตายอีกทีนึงฮึบ
Yeah.
เออตาย <laughs> เราจะตายเหมือนกัน
Heal us.
โอเคพอใจแล้ว
Okay.
ก็จริงๆแล้วถ้าสมมุติมันชนะขาดแล้วเนี่ยมันก็เป็นมารยาทของเรานะครับที่จะรีบจบเกมนะครับไม่ต้องให้อีกฝั่งรอคือจริงๆมันไม่ใช่มารยาทหรอกก็เราก็เสียเวลาด้วยเหมือนกัน <laughs> จริงๆมันไม่ใช่แค่อีกฝั่งเสียเวลาเพราะว่าเราก็ต้องเอาเวลาไปทำอย่างอื่นถูกไหมฮะไม่ใช่วันๆเล่นแต่เกม
Come on!
แต่คือผมเนี่ยวันๆเล่นแต่เกมจริงๆนะก็รีบๆจบเกมจะได้เล่นเกมต่อไปฮะ
On the wild track.
แหม่ยืนตีสบาย นะครับแต่ว่าถ้าสมมติไม่มี creep เนี่ย คือคือถ้าไม่มี creep เนี่ย
Hightailing it.
ระยะการมองเห็นของเราอ่ะมันจะมันจะไม่ถึงนะครับ ต่อให้ระยะการโจมตีเราไกล แต่ถ้าเรามองไม่เห็นมันก็ต้องวิ่งเข้าไปใกล้ๆนะครับ ก็จะเป็นอย่างตะกี้นะครับที่เห็นเห็นอยู่
The enemy's middle tower has fallen.
After him.
ปึ๊บ
This is
ตีให้จบๆไป
The enemy's middle tower has fallen.
ครับก็คลิปนี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็
ไอคิวมัน เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย
ก็ <laughs> อันนี้ก็เป็น
โกโก
อันนี้เป็นซีรีส์คนอ่าคนเล่นหมูคนดูเซียนนะครับ
้
เป็นฉบับพิเศษนะครับ มีคน request เข้ามานะครับ ใครอยากจะ request เข้ามาให้ผมเล่นฮีโร่ตัวไหนก็ได้นะครับ คือ คือคุณไม่ไม่ใช่แค่ request เข้ามาแค่ฮีโร่นะครับ คุณจะ request ฮีโร่เข้ามาแล้วก็บอกด้วยว่าจะให้ผม up skill ไหนก่อน จะให้ผมซื้อของอะไรก่อนเนี่ยบอกมาให้หมดเลยนะครับ อ่า ถ้าสมมุติว่า request ของคุณน่าสนใจเนี่ย ผมจะเอามาเล่นแล้วก็เอาคลิปลงนะครับ เป็น Special Episode นะครับ ก็วันนี้ Special Episode หนึ่งก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ สวัสดีครับ